จังหวัดสมุทรสาครร่วมกับจังหวัดเชียงใหม่ค่ะได้จัดกิจกรรมพัฒนาตลาดสินค้าเกลือทะเลสมุทรสาครสู่สากลซื้อขายเกลือและผลิตภัณฑ์จากนาเกลือเชียงใหม่สมุทรสาครค่ะ นางสาวสุวีรยาปั้นปานพาณิชย์จังหวัดสมุทรสาครพร้อมด้วยตัวแทนสหกรณ์เกษตรกรผู้ทำนาเกลือสมุทรสาครจัดกิจกรรมเจรจาธุรกิจพัฒนาตลาดสินค้าเกลือทะเลสมุทรสาครสู่สากลโดยมีนางนายณภัทรสังคนุกิจพาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่นายเจริญพิมพ์ขานเกษตรจังหวัดเชียงใหม่นางสุภมิตรเต็งเพพาณิชย์จังหวัดพะเยาและผู้ประกอบการในจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดลำพูนร่วมกิจกรรมค่ะ
พาณิชย์จังหวัดสมุทรสาครครับเปิดเผยว่าจังหวัดสมุทรสาครมีนาเกลือ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยหกสิบ ไร่ มีเกษตรกรผู้นำนาเกลือนะครับอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสี่ ราย มีผลผลิตเกลือกว่า สองร้อยสามสิบ ล้านกิโลกรัม ช่วงเดือนเมษายนของทุกปีครับมักจะพบปัญหาผลผลิตเกลือล้นตลาดครับทำให้ราคาตกต่ำซึ่งการเจรจาธุรกิจในครั้งนี้ครับก็จะช่วยในการแก้ไขปัญหาราคาเกลือเปิดโอกาสทางการค้าให้กับเกษตรกร โดยได้จัดกิจกรรมเจรจาธุรกิจ สี่ ภาคครับเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกร ซึ่งในพื้นที่ภาคเหนือนะครับได้ร่วมกับผู้ประกอบการ ในจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนและลำปางครับมาร่วมกันจับคู่ธุรกิจทั้งนี้ครับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสมุทรสาครครับก็จะจัดกิจกรรมครั้งต่อไปที่จังหวัดศรีสะเกษในภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ
ค่ะตอนนี้